สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงมื้อนี้ในคลิปหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะ เซียนหนองคายให้แนวทางมาในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ตัวไหนดี เลขในตาราง อ้าว ค่ะ เลขในตารางหกตัวนะคะเนาะ ค่ะ เซียนหนองคาย ให้มาตัวไหนงวดก้อนกับผิดพลาดไปเนาะ มือขึ้นเลขเล่าเพิ่นเข่าค่ะท่านผู้ชม เลขเล่าเพิ่นเข่าสองสี่ สี่สองนะคะเนาะ งวดนี้วิ่งบน วิ่ง หกกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม หกกับเจ็ด เน้นไปที่หกนะ เน้นไปที่หก จับคู่ งวดก่อนเพิ่น งวดก่อนหากับศูนย์ค่ะ เนาะ บ่ถืก หากับศูนย์ ถืกแต่สี่ตัวเดียว มีสี่ตัวเดียวเอางวดนี้หวังว่าสิถูกน่าจะถูกเนาะค่ะเนาะ หก เจ็ด ห้า หกตัวเข้าสามตัวก็จะดีที่ปู่บุญ ผู้ใหญ่ใจบุญบ่มาค่ะท่านผู้ชม บ่มาเนาะ เลขเพิ่นบ่เข้าเนาะสามงวดแล้วเนาะเพิ่นก็เลย มันบ่เข้าเพิ่นก็เลยบ่ให้มั้งค่ะ นะ จับคู่ตัวไหนมาดูกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ค่ะ วันนี้เลขจะมาตัวใด มาหกนะคะมาตรงกัน หกมาตรงกันค่ะท่านผู้ชม เออ ถูกแน่นอนค่ะงวดนี้ มาตรงกันเป๊ะเลย บ่ถูกจักสิว่าจังใดล่ะ มาตรงกัน เพิ่นให้ตัวนี้ค่ะ น่าสิเด่นให้ที่ศูนย์นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นวงให้บ่ฮะ ค่ะสามตัวค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ มีสามตัวเพิ่นจับคู่ให้ สามหนึ่งหก สามหนึ่งสี่ สามศูนย์หก สาม ศูนย์เจ็ด เพิ่นขีดเส้นเทิงให้ ตัวเด่นคือหกหนึ่ง แต่ว่าเจ๊แดงว่านี่เลยตัวเดียวเลย ศูนย์หกสามศูนย์หก นะคะ ขอให้มาขอให้รวยขอให้ปังขอให้ถูกทุกคนขอให้ถูกทุกท่านค่ะ เนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ เจ๊แดงนำเสนอเป็นแนวทางเซียนเพิ่นก็นำเสนอเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดการตัวนั้นเนาะเป็นความมักความชอบแล้วก็เป็น ดวงวาสนาของเฮาเจ๊แดงยัง ซื้อหกเบิดทุกหกเว้นแค่หกเก้าตัวเดียว มาออกหกเก้า ออกตัวอื่นก็บ่ออกเล่าก็ได้มื้อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะอืม เล่ามื้อคืนมาออกหกเก้าซื้อเก้าศูนย์ยันเก้าเก้าค่ะซื้อหมดทุกตัวเลยเด้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสองเก้าสามเก้าศูนย์กลับตัวพร้อมเบิดทุกตัวนะ บ่เอาตั้งแต่หกเก้าเก้าหกตัวเดียวด้านเป็นหยังจะมาออกค่ะท่านผู้ชมดวงบุญวาสนาอีหยังกระดักกระดอจมให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าดวงของคนเฮาบ่เท่ากันมีบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ มีไม่เหมือนกัน มีไม่เท่ากันมื้อนี้ลงมื้ออื่นเฮาอาจสิขึ้นเฮาขึ้นมาแล้วมื้อนี้จะลงบ่เป็นหยังเตรียมใจยอมรับขอแต่ว่าเฮาทำใจดีใจดีไปเรื่อยๆช่วงใดมันนั่นก็ผ่อนๆลงเนาะ จักมีจักมื้อหนึ่งต้องเป็นของเฮามื้อนั้น งวดก่อนเจ๊แดงคือกันเด้ ลงจนนี่จนท้อจนแท้จนเมื่อย มื้อนี้ถูกถูกทั้งบนทั้งล่างถูกเบิดทุกเจ้าเฮ้ยมันต้องมีมื้อของเฮางวดศูนย์เก้าเนาะ ในที่สุดมันก็มีมื้อของเฮา มีมื้อของเฮา คืองวดศูนย์เก้านั่น อยู่มาโดนคือกันเด้บ่ถูกเลขนะ ทีนี้ก็มาถูกงวดที่แล้ว ซื้อสองห้า ซื้อสองห้าห้าสองเจ๊ไหนมาออกสองสี่กับสองหก ท่านผู้ชมเอ้ย รอด มื้อคืนคือกันหกเก้าตัวเดียวที่บ่ซื้อนอกนั้นซื้อหมด ถ้าเฮารูดนี่มันคือสิไปออกตัวใหม่นะ แต่ว่าได้ได้เลขมาสี่กับเก้า สี่มาแน่นอนมันว่าออกสี่สองล่างเก้ามาแน่นอนมาออกหกเก้าบนเอา ได้เลขมาอยู่คามือแต่ว่าบ่มีโอกาสสิได้นะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะดวงของเฮายังบ่ขึ้นบุญเฮามีค่ะบุญเฮามีเฮาทำแต่บุญนะ แต่ว่าช่วงจังหวะมันยังไม่ได้ มันเป็นที่ช่วงจังหวะอยู่ของคนเฮาเนาะเพราะฉะนั้นท่านทุกคนต้องทำความดีทำบุญไปเดี๋ยวเทวดาเพิ่นก็สงสารเดี๋ยวเทวดาเพิ่นก็ให้เมื่อวานก็ได้ทำบุญประตูกำแพงถวายเงินในกระเป๋าเฮา ไปที่ หมื่นสามพัน บาทถ้วน เนาะ หมื่นสามพัน บาทถ้วนอนุโมทนาสาธุกับ เจ้แดง ทุกท่านทุกคนก็สิได้บุญนำกันสาธุนี้ก็ได้ได้ไปสวรรค์นะคะ ยายบ่เคยทำบุญจักเที่ยไปหาแตะป่าหาแตะเขาปูเพิ่นเทศหาแตะเขาหาแตะป่าหาแต่แนวอยู่แนวกินบ่มีโอกาสได้มาวัดได้ยินแต่เสียงเพิ่นวอนวอนบังเอิญมื้อนั้นถวายเพิ่นผ่านมา เขามาถวายศาลาเขาสร้างเสร็จน่ะถวายศาลา ถวายศาลานะเพิ่นสาธุโมทนาสาธุย่อมือนำเพิ่นมึงดูมาเห็นเที่ยเดียว เพิ่นตายไปเพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ ในความอนุโมทนาสาธุน่ะเป็นบุญกุศลของเพิ่นแล้วในจิตในใจเวลาสิ้นไปก็ได้ไปสู่ภพที่ดีคือกันเนาะ ยินดียินดีนำคนที่เขามั่งมียินดีนำคนที่เขาได้ เนาะค่ะ นี่แหละความยินดีปรีดาเฮาก็ปลื้มอกปลื้มใจก็ได้บุญในตัวเฮาแล้วความสาธุก็ได้บุญนำตัวเฮาแล้ว มันก็ได้บุญคือเก่า ถ้าคอยอิจฉาคนอื่นนึอิจฉา บ่มีมาดอกค่ะเห็น J Dang เห็นเห็น เห็น อยู่นำบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ชื่นชมยินดีนำคนน่ะ คุณก็อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นแหละหม้อซ้อต่ำต้อยเหมือนเดิมคุณคุณจะรวยคุณเป็นเศรษฐีแต่ขอโทษทีคุณไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่มีเลย มีแต่เงินประหยัดกินประหยัดประหยัดคนรวยมีมีเงินเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่ยินดีมีแต่คอยอิจฉาเขาเจ้ามีเห็นเห็นเลยค่ะใกล้ตัวนี่ล่ะเนาะ บ่ชื่นชมบ่ยินดีเขาเจ้าขึ้นบ้านใหม่ใส่เรือนหรูก็บ่ยินดีบ่ไปบ่ไปยินดีนำเขาเจ้าน่ะไปก็ทำหน้าตา ทำหน้าตาบ่ดีแล้วก็กินข้าวเขาเจ้าซื่อๆน่ะนะแบบไม่ไปชื่นชมเลยบ่สะอื้นสะออนเลยจั่งซี้แหม มีมอซ้อต่ำต้อยเดินไปทางไหนเขาก็ดูถูก บ่ซื้อกิน เออเป็นมีเงินในกระเป๋าก็บ่ซื้อเสื้อผ้าก็บ่แต่ง เสื้อผ้าดีๆบ่เคยใส่ค่ะ ไม่เคยใส่เนาะ มีหลายโพด เต็มตู้อยู่แต่บ่เคยใส่จะใส่ก็ของบ่ดีอะเออไปไปเขาก็ดูถูกโอ้ยเนาะเพราะฉะนั้นความยินดีปรีดากับคนอื่นเขาถือเลขก็ดีใจนำเขาเขาห้างเขามีก็ดีใจชื่นชมนำเขาเขาคือมีปัญญามีเงินเด้ เจ๊แดงน่ะ ชื่นชมยินดีโอ้ยคือสิรวยคือเขาเจ้า ป๊าดเขาเจ้าคือวาสนาดีแท้อยากรวยคือเขาเจ้าแต่ว่ารวยแล้วทุกข์ยากบ่เอาเด้รวยแล้วต้องอยู่อย่างสุขสบายไปทำบุญแต่งตัวสวยๆงามๆไปเที่ยวไปทำบุญไปกินไปอยากชื่นชมแต่ว่าถ้ารวยแล้วนี่ยังแพงยังขี้ถี่ยังใส่เสื้อขาดยัง อันบ่ชื่นชมยินดีนำเขาเจ้าเนี่ยนะโอ้ยบ่เอาขอรวยแบบ รวยบ่จนก็ขออยู่แบบอย่างสะอาดสะอ้านนะคะแต่งตัวดีดูดีสะอาดสะอ้านถึงเฮาบ่ใส่เสื้อผ้าสวยแต่ว่าเราต้องใส่เสื้อผ้าที่สะอาดที่ดูดีบ่ขาดไปงานเพิ่น อย่างไปงานแต่งนี่คุณต้องแต่งตัวดีให้เกียรติในงานเขาไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวม่อซ้อไปในคือเขาบ่มีเกียรติเนาะแต่งงานม่อซ้อการแต่งตัวดีไปในงานเขานี่ มันไปเสริมพลังเขาเสริมพลังตัวเองด้วย เนาะไปงานแต่งก็ต้องดูดีบ่แม่นใส่เสื้อดำไปหาเขาเด้ ต้องใส่เสื้อสีแดงสีเหลืองสีสดชื่นแจ่มใส ไปงานแต่งเขาเจ้าเนาะค่ะสีชมพูงานบวชงานแต่งงานบวชก็ใส่เสื้อขาวตามตามสถานะ บ่แม่นใส่เสื้อสีดำสีม่นสีหมองไปเด้บ่คือบ้านคือเมืองเขาบ้านเมืองเขาก็เบิ่งสาบลาบเนาะไปแต่งงานก็ต้องใส่สีแดงสีชมพูชื่นชมยินดี ไปงานตายเขาเฮาก็ต้อง เคารพ ใจเฮาบ่เศร้าเฮาก็ใส่เสื้อดำเสื้อแหล่เสื้อหยังเสื้อดำ ไว้ทุกข์ให้เขาร่วมร่วมทุกข์นำเขา เป็นเวลาเขานั่นก็ร่วมยินดีนำเขาค่ะชื่นชมเขาเวลาเขาทุกข์ก็ต้องเศร้าโศกนำเขาใส่เสื้อสีดำไปเนาะค่ะพูดถึงมื้อนี้ก็สิได้ไป อันงาน เผาก็สิใส่ชุดดำนะคะใส่ชุดดำไปมอบเงินไทยประกันชีวิตเนาะทำ ผู้ใดมีเงินก็แนะนำให้ออมไว้ออมพร้อมคุ้มครองกับไทยประกัน ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะเอาตามกำลังเนาะเอาเอาที่ตามกระเป๋าเงินเงินในเรา ถ้าเราอยากเก็บถ้าเราอยากเก็บให้บั้นปลายชีวิตเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลาน ก็เอาเนาะค่ะเนาะเอาเว้ามาหลายแล้วเจ๊แดงก็สิขอตัวลาไปก่อนในวิทยาทานในการ ในการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะสาธุโมทนากับเขาก็ได้บุญกุศลแล้วชื่นชมยินดีกับเขาก็ได้บุญเสียใจกับเขาเมื่อเขา ถือภาวะ อันบ่ดีก็เฮาก็เสียใจกับเขาตอนนี้เฮาก็อยู่ร่วมโลกคนใดอย่างอย่างง่ายๆแล้วค่ะอยู่ร่วมสังคมได้โดยง่ายแล้วเนาะวัดว่าศาสนาโรงเรียนหมู่บ้าน ก็ต้อง มาเป็นที่หนึ่งค่ะ มาเป็นที่หนึ่งช่วยเหลือสังคม ในงานวัดงานโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้าน มีกิจกรรมอะไรก็ร่วมในสังคมนั้นๆ อย่าอยู่ให้ต่างบ้าน อย่าเป็นแกะ อย่าเป็นกาในฝูงหงส์แค่นี้ก็พอละค่ะ จงทำตัวที่โดดเด่นเฮามีเงินมีทองนะช่วยเหลือกันไปนะ ไม่ใช่เด่นเอาหน้าเอาตาเด้เฮาจิตใจเฮาอยากซอยน่ะ อยากซอยเฮามีแล้วแต่เฮาบ่มีเฮาบ่มีโอกาสได้ซอย เรามีแล้วเราก็อยากจะช่วย ถึงมีหน่อย เอ้า มีหน่อยก็เฮาอยากซอยคือเก่า มีหน่อยร่อยหรอลงเฮาก็เฮาเคยซอยแล้วเฮาก็อยากซอย อยากซอย อยากซอยเนาะ เอาท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีจิตการกุศล ให้มีจิตเป็นกุศล ทุกผู้ทุกคนท่านจะได้มีความสุข แล้วสังคมจะยกย่อง ว่าเฮาดีเฮาก็มีความสุขนะคำเยินยอสรรเสริญไผสิบ่มักเนาะใครแต่คำตำหนิติเตียนน่ะเฮาบ่ชอบนะ ก็เอาที่พอส่ำนี้ล่ะเนาะชื่นชมยินดีเขา อยากให้เขายกย่องสรรเสริญเรา เราก็ทำความดีช่วยเหลือสังคมคำยกย่องเยินย่อสรรเสริญนี่ มันเป็นน้ำยาอาบเฮาเด้ น้ำยาอาบเฮาให้เรารู้สึกมีพลัง มีพลังค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน พูดมามาก คนที่ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรเนาะเออเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันพระไก่มากเมื่อวานนี่เมื่อวานไปวันพระ ไปทำบุญมากก็เลยศีลยังจับอยู่ค่ะเนาะก็เลยได้เว้าศีลเว้าธรรมขอคิดเอ้าไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ